บิ๊กโจ๊กครับทำลายอาวุธปืนของกลางหลอมในเตาอุณหภูมิสูง 70,000 กว่ากระบอก หลังคดีถึงที่สุดนะครับ พร้อมสั่งกำชับตำรวจ เข้มมาตรการอาวุธปืนผิดกฎหมาย สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ที่บริษัทมิลตันสตีลจำกัดมหาชนอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีทำลายอาวุธปืนของกลางที่คดีถึงที่สุดแล้วจำนวน 70,000 กระบอก โดยมีการหลอมทำลายครับในเตาหลอมโลหะความร้อนสูง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้การนำอาวุธปืนดังกล่าวเนี่ยกลับมาใช้ก่อเหตุในคดีอาญา หรือลักลอบจำหน่ายไปยังบุคคลที่ไม่หวังดี ตกอยู่ในมือคนร้ายนะครับ รวมทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนอีกด้วย โดยศาลเนี่ยก็มีคำสั่งให้ริบเป็นของกลาง แล้วก็คดีเนี่ยก็ถึงที่สุดแล้ว ถูกเก็บไว้ในกองสรรพาวุธ ก่อนจะขออนุมัติทำลาย โดยใช้วิธีการทำลายผ่านเครื่องจักร เป็นเครื่องจักรบดอัดนะครับให้เสียสภาพ แล้วก็นำไปหลอมในเตาอุณหภูมิสูงก่อนที่จะได้มีการทำลายอาวุธมาแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย2ครั้งนะครับ รวมจำนวนแล้วเนี่ย 33,764 กระบอกด้วยกัน
ซึ่งวันนี้ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะถามว่า70,000 กว่ากระบอกนั้นหมดหรือยังนะครับ ตอบได้เลยว่าณวันนี้ณเวลานี้เนี่ย หมดแล้วเป็นปัจจุบันแล้วนะครับแต่ว่า ส่วนปืนที่ยังอยู่ในคลังอยู่เนี่ยก็เป็นปืนที่ต้องเก็บรักษาไว้จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะครับเมื่อคดีสิ้นสุด ก็จะเอามาทำลายอีกนะครับณวันนั้นปืนเนี่ยในการทำลายจะมีอยู่2ส่วนนะครับ1ทำลายที่โรงพักที่จังหวัดแล้วก็ทำลายที่ส่วนกลางนะครับจะมีระเบียบอยู่นะครับ